เกอร์ไม่แดงให้เราทำไมอ่ะคู่เงินกูก็ถูกอ่ะ win ไหมเนี่ย หืมหืมว้าสำหรับกูไม่มีคำว่า high risk high return หรือเสี่ยงมากกำไรมาก กลับมาเจอกันห่างหายไปนานตอนนี้กูอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเว้ยมีเป้าหมายอยากจะได้ option สักชุด สอง ชุดสำหรับ option ของวินเทจเป็นในญี่ปุ่นล้วนๆ อย่างแรกเลยกูจะเติมเงินเข้าโบรกเกอร์ก่อนเลย แปดเอ็กซ์ ก็ตรงนี้มึงน่าจะพอเข้าใจคร่าวๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเปิดโบรกเกอร์ แปดเอ็กซ์ แบบนี้ก็จะได้ใช้สัญญาณเห็นไหมตอนนี้มีสัญญาณคู่เงินที่มาก็คือคู่เงิน อี ยู คู่เงิน จี ยู แบบนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการมาเลือกที่หน้าโบรกเกอร์ของเราอันนี้น่าจะสอนไปหลายรอบแล้วแต่ว่าสอนอีกรอบก็ได้เห็นไหมมีคู่เงินสี่คู่เงินตัวนี้มีสัญญาณมาเดี๋ยวเราจะกด follow ลงตั้งเวลาเป็นหนึ่งนาทีถัดไปตอนนี้ออกออเดอร์ไปแล้ว เราจะต้องทบไม้ที่สองนะ เห็นว่ามีสัญญาณดอกที่สองมา ก็ทบไม้ตามระบบเลย มันให้เราทบสามไม้ เราก็ทบสามไม้ ที่ต้องทำก็คือตั้งเวลาเป็นหนึ่งนาทีถัดไป มันก็ใส่จำนวนเงินเป็นสองเท่าของไม้แรก แล้วก็กด follow ลงตอนเหลือสองวิสุดท้ายไป ไม่ตรงตามเงื่อนไขเท่าไหร่ <laughs> อยู่ดีก็กลับตัวเฉยแต่สัญญาณเอาไม้แรกแล้วกูไม่อยากปล่อย เดินเงิน สิบเปอร์เซ็นต์พอร์ตกู หมื่น ใช่ไหมกูก็เดินเงิน หนึ่งพัน ก็จะเก็บเต็มที่ประมาณ สามถึงสี่ ไม้พอดีฮะตอนนี้ สิบแปด วิ ส่วน indicator ที่ใช้คู่กับสัญญาณกูเคยทำบ่อยๆแล้ว แต่ตอนนี้เพิ่ม Bollinger Band ขึ้นมานิดหน่อย ห้า สี่ สาม สอง ห้า ไม้แรกมาแล้วมึงกำไรร้อยตอนนี้มีสัญญาณตัวต่อไปก็คือคู่ จี ยู ใช่ไหมสิ่งที่ต้องทำก็คือตั้งเวลารอไว้ ถ้าปิดไม่เลยแท่งนี้เม็ดไม่ขึ้นยังไม่สวยพอมึงแค่นี้เราก็เลี่ยงไม้ที่เราจะต้องลุ้นเยอะละเทรดตามสัญญาณล้วนๆกูแค่หาความรู้มาใช้คู่กับสัญญาณให้มันแม่นขึ้นแค่นั้นเองเข้าตามรอบจากเทรนตลาดให้มันเป็นวางแผนการเดินเงินให้มันดีๆหน่อยอ่ะมาตอนนี้เดี๋ยวลุยกด follow ขึ้นกันที่คู่เงิน จี ยู ตั้งเวลาเป็นหนึ่งนาทีถัดไปไวหน่อยนะสาม สองไป follow ขึ้นแล้วครับจังหวะนี้ไม้ที่สองเราแล้วเดี๋ยวต่อที่ อี ยู เลยมาตอนนี้มารัวมากว่ายังไงก็ win อ่าเราตั้งใจจะเก็บสามไม้ก็คือสามไม้มีเป้าของตัวเองยังวิ่งไม่เลยกรอบ Bollinger Band แถมอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง และ Parabolic เอ เอ Support ของกูด้วยอันนี้กูเพิ่ม indicator ไปนิดหน่อยก็ยังอยู่ในเงื่อนไขเดิมแหละเราจะ follow ตัวนี้ขึ้นอีกตัวหนึ่งคู่เงิน อี ยู ขึ้นอีกตัวหนึ่งแต่ถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราต้องทบเป็นไม้สองนะมึงตั้งเวลารอไว้ก่อนว่ามันน่าจะ win มันน่าจะ win เดี๋ยวเรา follow อี ยู ขึ้นต่อเลยไปอ่ะคู่เงิน จี ยู win ครับมึงอ่าสวยงามมาแล้วขออีกดอกหนึ่งเน้นๆเท่านั้นสิ่งสำคัญของตลาดนี้หยุดให้เป็นได้เป้าแล้วมึงต้องรีบออกจากตลาดให้ไวที่สุดเข้ามาใช่ปะกูเข้ามาเพื่อกินเท่านั้นมึงไม่ได้แดกตังค์กูหรอกไปไปครับออกออเดอร์ไม้สองคู่เงิน อี ยู ไปมึงไปแล้ววันนี้ห้าสิบวิไหวมันต้องไหวมันต้องไหวสู้วันห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ๋อปิดเสมออ่าไม่เป็นไรเป็นไรอ่ะมามีคู่เงิน อี จี มาเดี๋ยวเราไปทบคู่เงิน อี จี กันคู่เงิน อี จี ตอนนี้ราคาดีด้วย follow ขึ้นเลยเจอปิดเสมอไปไม่เป็นไรเราสามารถเอาคืนได้ตลอดมึง mindset เรามันสำคัญมากยังไงเราก็ต้องเป็นเครื่องดึงดูดเงินถ้าเกิดว่ามึงไม่หัวร้อนตามมันนะมันยังไงมันก็กลับมาเอาสิเออสวยเออต้องแบบนั้นสาม สอง หนึ่งอื้อหือ นะกลับมาแล้วกลับมาแล้วกูบอกแล้วอ่ามันจะสวิงนิดนิดนึงมึงตามสัญญามันง่ายเราก็แค่ไปโฟกัสเรื่องการเดินเงินตลาดนี้มันเป็นตลาดที่เสี่ยงแล้วใช่ปะอย่างน้อยเราต้องบริหารความเสี่ยงของเราให้มันไม่โดนตลาดกินเพราะความรู้ยังไงก็สำคัญยังไงไม้นี้ก็ win แล้วไปต่อที่ จี ยู สวยด้วย follow ขึ้นอีกไปขออีกดอกเน้นๆเถอะ เดี๋ยวลงมาแดงใช่ไหมปรับอีกสักไม้หนึ่งเต็งรอบหน่อยเออสามสิบวิไปไปตอนนี้ทบไม้แล้วนะมึงกู้เงิน จี ยู ดูซิจะกลับตัวไหมวิ่งไปชนแนวมันแล้วล่ะว่ามันยังมีโอกาสขึ้นไปอยู่จำนวนเงินเป็นสองเท่าแล้วเออสวยต้องแบบนั้นสองเท่าไม่สองเท่ามึงเออไม้แรกกูซอยไป สองพันนี่หว่าไงไม่ไรไง win ก็ยังดีกว่ากำไรดีกว่ากำหมัดเอาง่ายๆแค่นั้นพอกำไรดีกว่ากำหมัดแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง win ไป มาแล้วพันหกทางแล้วมึงตอนนี้เราสัญญาอย่างเดียวจริงพันหกมันก็พอจะได้หลายๆอย่างอยู่นะผู้เงิน อี เจ มาให้เรา follow ลงใช่ไหมต้องเลยเส้นมันกินเม็ดแล้วแต่ว่าต้องเลยเส้นอยากให้มันเลยเส้นสักหน่อยสิบวิอ่ะมาเลยเส้นแล้วขอกินเต็มๆหน่อยเส้นนี้กำลังสวยอย่าง จี ยู ตัวนี้ต้องปิดเลยเส้นนี้เลยจะน่าเข้าไม่สวยว่ะก่อนได้ปะ <laughs> ถ้าขึ้นมาเขียวสวยๆเราเอาไปไส้สวยๆสักดอกไปก็ได้แต่สำหรับกูกูว่ามันยังไม่สวยพอปลายไส้สักดอกก็ได้ยังไม่งามพอแต่ดูปลายไส้เราจะ win ไหมขอให้มัน win แล้วกันเออ win ด้วยปลายไส้กูเพราะว่ามันใกล้เม็ดแบบนี้จริงๆแล้วกูไม่อยากต่อเว้ยนี่แค่สับเล่นๆปลายไส้เฉยๆถ้า win โอเคเพราะว่าเห็นว่าตอนนี้มันกำลังกลับตัวกันหมดทุกตัวเลย ก่อนจังหวะนี้ขออย่างเดียวครับไม้สามอะกำลังสวยมันมีแนวอยู่คร่าวๆมันมีแนวอยู่แต่ว่าคือมันแค่ไม่ตรงตามเงื่อนไขกูสักเท่าไหร่ไปก็ได้ไม้สองที่ปลายไส้ไปครับยังไงมัน win ไหมเชื่อสัญญาณจริงๆแล้วไม่ตรงตามเงื่อนไขที่กูจะเข้าเทรดด้วยนะไม้เนี่ยแต่กูก็สัญญาณ win ดีใช่ไหมมาลุยเอาแบบรีบร้อนนิด <laughs> เอาลงมาสวยเออสิบวิเออปลายไส้ทำงานแล้วจังหวะนี้จริงมีแค่สัญญาณอย่างเดียวมันก็อยู่แล้วมึง อี จี ยังไง อี จี follow ลงอีกมึงอ้าวลุยไม้สุดท้ายเรา เออตอนนี้กำไรมาแล้ว สองพันสามร้อย นะไม้สุดท้ายเราตื่นเต้นมากยังไงเออเห็นปะเออยังไงไอ้ไส้เราทำงานสวยอ่ะเห็นไหมจะให้กู win ไม้นี้เถอะจานกูขอละแปดวิลงมาช่ำๆลงมาช่ำๆลงมาช่ำๆแดงไรชื่อแทงยาวๆไปน้องกลับตัวเป็นค้อนเลยไอ้เวนหน้าสัญญาณลงมาแล้วแต่รอโบเกอร์อย่างเดียวโบเกอร์ยังไม่แดง <laughs> โบเกอร์เป็นไรครับเนี่ยโบเกอร์ไม่แดงให้เราทำไมอ่ะกู้เงินกูก็ถูกอ่ะ win ไหมเนี่ยโอ้ชนข่าว ว้าติดข่าวชนข่าวตื่นเต้นเลยอ๋อโอเคมึงตามเป้านะชนข่าวพอดีกูลืมเช็คข่าวด้วยเลยสวิงเมื่อกี้มึงน่าจะเห็นว่าจังหวะที่หน้าสัญญาณเป็นสีแดงแล้วเราก็งงว่าโบรกเกอร์มันน่าจะแดงตามดิวะเออแต่เราก็ลืมดูไปเลยว่าเป็นช่วงข่าวเห็นว่ากราฟมันจะหยุดรอเด้งไปเด้งมาแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้กูได้เป้าแล้วมึงเราจะถอนเงินไปซื้อของหรือว่าไม่ก็ไปหาอะไรกินกันโอเคแล้วก็เดี๋ยวกูจะบอกวิธีการขอสัญญาณคร่าวๆด้วยสำหรับใครที่อยากจะมีสัญญาณแบบนี้เป็นของตัวเองตอนนี้ยังไม่มี loss เลยช่วงเวลาที่กูนั่งเทรดนะมึงอะมาดูกันประวัติการเทรดกูเติมเงินเข้าไป หนึ่งพัน เติมเงินเข้าไป หนึ่งพัน ตอนตอนประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหมอะเนี่ยเนี่ยยังไม่เกิด loss เลยนะเห็นปะเนี่ยออกไม้แรกตอน เก้านาฬิกาศูนย์แปดนาทีดูมาตึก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 อ่าตอนนี้กำไรมา สี่พัน ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีมึง ยี่สิบ นาทีกำไร สี่พัน กู happy แล้วกูโอเคแล้วกู <laughs> กูไม่เล่นแล้วสิ่งที่กูต้องทำก็คือปิดเสียงไปเลยแล้วกูจะถอนเงินหาอะไรกินไม่ก็ออกไปหาซื้อ option กันแต่ว่ากูอยากใช้ตังค์เนี้ยจะใช้อะไรก็ได้แต่ขอเป็นในญี่ปุ่นไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากได้ก็คงซื้อแหละดู <laughs> ยอดถอนกูอ่าสำหรับการถอนคร่าวๆนะมึงมึงต้องใส่ชื่อให้ตรงกับหน้าเล่มมึงด้วยก็มึงยืนยันหน้าเล่มรหัสเลขอะไรก็ใส่ตามเลขนั้นเขาให้ใส่ ยืนยันอะไรมึงใส่ให้มันตรงเรากำไร สี่พัน ใช่ไหมออก สี่พัน ก็ได้หักเปอร์เซ็นต์ช่างมันช่างหัวมันกูไม่ซีเรียสก็สำหรับคนที่มึงอยากได้สัญญาณเป็นของตัวเองใช่ไหมมึงแค่มีโบรกเกอร์ แปดเอ็กซ์ ลิงก์อยู่ข้างใต้คำอธิบายในนั้นนอกจากมีวิธีการสมัครโบรกเกอร์แล้วใช่ปะมึงจะได้เรียนกับกูด้วยกูทำไลฟ์อยู่ทำไลฟ์สอนเทคนิคที่ใช้คู่กับสัญญาณ sigzy ทุกตัวเหมือนกันมึงสามารถเข้าไปเทรดพร้อมกูได้เลยทุกวันนี้ก็มีคนเข้าไลฟ์เทรดกูประมาณ สองถึงสามร้อย คนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมึงเข้าไปเรียนรู้ก่อนเลยมึงไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยตอนนี้มึงต้องการการศึกษาให้มันมากกว่าเดิมอย่างเดียวกูอยากจะบอกพวกมึงว่าตลาดนี้ยังไงก็ยังเป็นตลาดที่เสี่ยงอยู่แต่ความเสี่ยงสูงสำหรับกูไม่มีสำหรับกูไม่มีคำว่า high risk high return หรือเสี่ยงมากกำไรมากของกูมีอยู่ในหัวก็คือว่ากูมีความรู้จากการลงทุนของกูมากเท่าไหร่กำไรหรือผลตอบแทนที่จะได้มาจะเยอะเท่านั้นสิ่งที่กูมีอยู่ในหัวมาตั้งแต่ก่อนที่กูจะเข้ามาลงตลาดนี้เลยอย่างน้อยกูแบบกูอยากได้ว่ะอยากได้ทั้งเม็ดเงินและก็เวลาด้วยอ่าอย่างการไปที่ไหนก็ได้แล้วยังสามารถหาตังค์ได้อยู่นั่นคือสิ่งที่กูต้องการเลยเพราะว่ากูเป็นคนชอบท่องเที่ยวมากมึงก็เดี๋ยวกูทำหน้าสแกนไว้ให้มึงเข้าไปขอแอดมินเลยว่าเอออยากได้สัญญาณหนึ่งนาทีต้องทำยังไงเขาก็จะบอกเงื่อนไขมาให้มึงสมัครโบรกเกอร์ แปดเอ็กซ์ เติมเงินเข้าไปในพอร์ตตัวเองย้ำว่าของตัวเองไม่ต้องมาเติมเงินให้กูมึงก็จะได้รับห้องสัญญาณแบบนี้แล้วก็ในกลุ่มก็จะมีคนเทรดตอนนี้สัญญาณหนึ่งนาทีมันไม่มี fix cost มึงมึงแค่ไปใช้สิทธิ์ในการใช้สัญญาณให้คุ้มแล้วก็นอกจากนั้นมันก็จะมีห้องเรียนสอนพิเศษด้วยอย่างห้องเทคนิคลับที่จะไลฟ์ดาหนึ่งประมาณสิบสองครั้งมึงยังไงก็เข้าไปเรียนรู้ดูก่อนไม่ต้องใช้เงินเยอะใช้เงินเย็นที่เรามีอยู่มึงไม่ต้องรีบไม่ต้องโลภและมึงจะไม่ล้างดูจากใจคนที่อยู่ในตลาดนี้มาสองปีและเดี๋ยวไปต่อกันที่เรื่องของว่ากูจะซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวกูจะถ่ายให้มึงดูอีกทีก็ตอนนี้กูอยู่ที่ Airbnb แถวโอซาก้ามึงกูย้ายมาจากโตเกียวที่โอซาก้าช่วงเวลานี้ก็มาพักเทรดไงเดี๋ยวกูไปต่ออยู่แล้วเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าตังเข้าไหมและเดี๋ยวไปเจอกันตอนล่องครับมึง